Good morning, student. สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับบทเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะคะ ยังอยู่ใน Unit ทู นะคะ เรายังมาต่อใน Unit two Around Town นะคะ เป็นเรื่องของรอบๆเมืองของเราในเมื่อเรารู้จักสถานที่ไปแล้ว เมื่อวานรู้จักตำแหน่งไปแล้วนะคะ below above นะคะ or next to near far opposite เรารู้จักเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการเดินทาง เราจะบอกการเดินทางอย่างไรนะคะ โอเค การเดินทางของเรามาดูในหน้านี้เลย เปิดหน้านี้นะคะคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้วันนี้มีคำว่า start start when you see green light you can start you can go นะคะ ถ้าสมมติหนูเห็นไฟเขียวให้เราไปได้ ถูกต้องไหมคะ ปกติเลย number five ถ้าหนูเห็นไฟแดงให้เรา stop when you see red light you stop นะคะ ให้หนูหยุดนะคะ อย่างภาพนี้คำว่า stop แปลว่าหยุด start แปลว่าไปนะคะ เดี๋ยวเขียนคำแปลไว้ด้วยเลยนะคะคำแปล start ไปนะคะ stop หยุดนั่นเอง เขียนคำแปลลงไปด้วยนะคะ number two go straight go straight แปลว่า go straight แปลว่า ตรงไปถูกต้องค่ะ go straight ahead นะคะ แปลว่า ตรงนะคะ ตรงไปด้านหน้าเลยนะคะ สมมติมีคนมาถามทางเราจะได้บอกถูกนะคะ ต่อมา turn left turn left คือเลี้ยว turn left เลี้ยวซ้ายถูกต้องค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ turn left เลี้ยวซ้าย ต่อมา turn right turn right คือเลี้ยว เลี้ยวขวาถูกต้องนะคะ turn right เลี้ยวขวานั่นเองนะคะ ดูตามภาพได้เลย turn left turn right โอเค listen and repeat มาฟังแล้วก็มาพูดพร้อมกันนะคะ โอเค go.
Pupil's Book, Unit two, page twenty-eight. eight. Listen and repeat. one,
Start.
Start.
two,
Go straight ahead.
Go straight ahead.
three,
Turn left.
Turn left.
four,
Turn right.
Turn right.
five.
Stop.
Stop. โอเคค่ะ ก็จะรู้จักคำศัพท์แล้วเนาะอ่ะโอเค มาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง Again, please. Number one, start. Number two, go straight ahead. Number three, turn right. Number four, turn left. And number five, stop. โอเคนะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์เบื้องต้นที่เราจะรู้ในการเดินทางนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ลงมาดูแผนที่นี้นะคะ มาดูภาพในหนังสือที่เขาให้มา มีสถานที่มากมายเลยฉันเรามาดูสถานที่แรกเลย number one นะคะ สถานที่อะไร เดี๋ยวครูขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนิดนึง อ่า สถานที่แรกนะคะ เมืองนี้มีสถานที่อะไรอยู่บ้าง Number one museum museum คือ museum คือ พิพิธภัณฑ์จำได้ไหม เป็นคำศัพท์วันแรกที่เราเรียนเลย พิพิธภัณฑ์นะคะ ต่อไปค่ะ จัดทาง next to museum is shopping center นะคะ shopping center shopping store นั่นเอง นั่นคือร้านห้างสรรพสินค้านะคะ โอเค ถ้าจาก shopping store จะเป็น bank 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 คือธนาคารนั่นเองนะคะ bank คือธนาคารนะคะทำไมคุณถึงรู้ว่าเป็นธนาคาร เพราะมีสัญลักษณ์แบงก์อยู่นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือ museum นะคะ museum museum เดี๋ยวเขียนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าหนูต้องทำแบบฝึกหัดเนาะ museum อันนี้ shopping center นะคะ เขียนเขียนไว้เลยนะคะ shopping center and next to bank and next to bank in front of the bank is มีรถจอดด้วยคือ bus station bus station นะคะ bus station นั่นเอง bus station เขียนลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ bus station นะ bus station ตรงนี้คือ traffic light นะคะ ไฟจราจรนั่นเอง ถัดมาค่ะ มี library นะคะ library คือหอสมุดของหมู่บ้านของเมืองนะคะ เป็นหอสมุด ถัดจาก library ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขอดูใกล้ๆก่อน ขอดูใกล้ๆก่อนนะ คืออะไรคะ ขอซูมเข้าไปนิดนึง คือ restaurant นะคะ ร้านอาหารแน่เลย เพราะว่ามีมานั่งอยู่ด้านหน้านะคะ restaurant นะคะ restaurant restaurant ก็คือร้านอาหารนะคะ ถัดมาค่ะ มีสระว่ายน้ำ มีเอ่อร่ม มีโต๊ะนั่ง น่าจะเป็น park อ่า ก็คือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ เมืองนี้น่าอยู่มากเลย ถัดจาก park มาค่ะ อันนี้มีตัว H อยู่ข้างหน้านะคะ hotel hotel ก็คือโรงแรมนั่นเองนะคะ ถัดจากโรงแรมป้ายชัดมากเลย school นั่นเอง school นั่นเองนะคะ อันนี้คือ park นะคะ มีที่นั่งนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละที่คืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กัน อันนี้เป็นการเดาคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน โอเค listen.
Pupil's Book, Unit two, page twenty-eight. nine. Listen and follow. Then answer. one.
Start at the swimming pool.
Go straight ahead.
โอเค Start at swimming pool นะคะ อันนี้เราเขาเรียกในบทเรียนนี้เราเขาเรียกว่าเป็น swimming pool นั่นเองนะคะ คือ swimming pool นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเขียนคำว่า swimming pool ให้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็น park ที่เดียว ฝั่งนี้เราเรียกว่า swimming pool นะคะ swimming pool ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ swimming pool โอเค เขาบอกว่าภาพที่หนึ่งเขาบอก start at the swimming pool.
Turn right at the light.
Book, Unit two,
Again, please. อีกรอบหนึ่งนะคะ
page twenty-eight. nine. Listen and follow. Then answer. one,
Start at the swimming pool.
Start at swimming pool.
Go straight ahead.
Go straight ahead ตรงไป
Turn right at the library.
Turn right ที่ library.
Turn left at the traffic lights.
Turn left ที่มุม ไฟแดง
Go straight ahead.
Go straight ค่ะ
Stop. Where are you?
Stop. ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คำถามที่หนึ่ง คุณอยู่ที่ไหน พวกเราอยู่ที่ไหนคะ Shopping center นะคะ ก็คือภาพที่หนึ่งเราตอบได้ว่าเราอยู่ที่ shopping center โอเค Again, please. Ready, go.
The shopping centre.
two,
Yes.
Start at the hotel.
Start at the hotel.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Turn left at the traffic lights.
Turn left at the traffic lights.
Turn right at the library.
Turn right at the library.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Stop. Where are you?
Stop. Where are you? Museum.
The museum.
Yes. Good job.
three.
Okay, three.
Start at the school.
Start at the school.
Turn left at the zebra crossing.
Turn left.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Turn left at the bus station.
Turn left at the bus station.
Turn left at the traffic lights.
Turn left at the traffic light.
Go straight ahead.
Go straight ahead. ตรงมา
Stop.
Stop.
Where are you?
Where are you? Hotel.
The hotel.
Very good. Hotel. เก่งมากค่ะเด็กๆ โอเค นี่ก็คือเป็นการฝึกง่ายๆนะคะว่าเราเข้าใจบทเรียนหรือเปล่านะคะ Go straight ตรงไป turn left, turn right, start, stop นะคะ แค่นี้เองคำแค่นี้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันในชั้นเรียนนะ รอเปิดเรียนก่อนนะคะ โอเค คราวนี้ก็รู้แล้ว คราวนี้เราลองมาฝึกทำเพื่อความเข้าใจ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ฟังและนักเรียนเลือกนะคะว่า the shopping center, the museum, or the hotel. Okay, go.
Start at the swimming pool.
Go straight ahead.
What's that?
Turn right at the library.
Turn right at the library.
Turn left at the traffic lights.
Turn left at the traffic light.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Stop. Where are you?
Stop. Where are you? Shopping center. Okay, number two. Listen again.
Start at the hotel.
Start at hotel.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Turn left at the traffic lights.
Turn left at the traffic light.
Turn right at the library.
Turn right at the library.
Go straight ahead.
Go straight. Go straight ahead.
Stop. Where are you?
Stop. Where are you? Where are you? Museum. Okay, number three.
Start at the school.
Start at school.
Turn left at the zebra crossing.
Turn left, turn left, turn left, left.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
Turn left at the bus station.
Turn left at the bus station.
Turn left at the traffic lights.
Turn left at the traffic light.
Go straight ahead.
Go straight ahead. Where are you?
Stop. Where are you?
Where are you? อยู่ที่ไหนคะ Hotels. When you finish, you check again. Well done. ถูกต้องนะคะ ก็ที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้เองอ่าเยี่ยมมาก เราก็จะเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานแล้วนะคะ จะมี start go go straight turn left turn right and stop start go straight turn left turn right and stop นะคะ มีแค่นี้เองนะคะ โอเค เมื่อเราเข้าใจบทเรียนแล้ว go to activity books page twenty-two twenty-two นะคะ มาที่หน้า ยี่สิบสอง นั่นเอง ถึงเวลาที่เราแสดงความเข้าใจกันแล้วนะคะ ว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะมี read and write then answer the questions นะคะ มีสถานที่บอกอยู่นะคะ มี park shopping center square museum hotel restaurant bank bus station underground station and cinema นะคะ มีสถานที่เกิดขึ้นมากมายเลย ฉะนั้นสิ่งที่เขาให้เราทำก็คือเขาบอกการเดินทาง เขาบอกการเดินทางให้เรา ให้เราบอกว่ามันคือสถานที่อะไรนะคะ มันคือสถานที่อะไร โอเค มาดูข้อที่หนึ่ง start at underground station start at underground station เริ่มที่ underground station turn right and turn left turn right and turn left at the traffic light is on left is on left where are you ตอบ hotel โอ้ย so easy ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลย คราวนี้เรามาดู number two start at the restaurant start at the restaurant มุม start คือมุมสีแดง นี่คือประตูนะคะ start at the restaurant turn right turn right คือเลี้ยวขวา turn right and turn left turn right and turn left is on right opposite the hotel opposite the hotel oh my gosh again please.
เอ่อ start start at the restaurant and turn right and turn left, turn right and turn left opposite the hotel ตรงข้ามกับ hotel คือคืออะไรคะ ข้อนี้ตอบ bus station. Opposite แปลว่าตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับโรงแรมก็คือ ho โอ้ขอโทษค่ะ bus station bus station นี่คือคำตอบแบบนี้นะคะ แปลทีละตัวนะคะ ว่าเขาบอกว่าอะไร start ที่ park อย่างข้อ สาม start ที่ park ออกจาก park ไปไหน เดินทางไปไหนนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ three four five ง่ายๆ นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย โอเค ต่อมานะคะ look at the activity five นะคะ ข้อ หก ให้ดูที่ activity ที่ five นะคะ start at the bank เขาบอกเขาจะไป museum ช่วยบอกทางหน่อยนะคะ start ที่ bank เริ่มจาก bank จะไป museum museum อยู่ไหน museum อยู่นี่ บอกทางเขาหน่อยว่ายังไง Turn right, go straight, turn right and turn left เราต้องไปเข้าประตูนี้เนาะ and turn left at the traffic jam. Go straight and turn right. Museum is on right นะคะ ลองเขียนมาบอกครูหน่อยว่าครูจะไป museum ยังไง บอกทางให้ถูกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวครูไปไม่ถูกนะคะ โอเค เขียนแบบประมาณนี้เลย เอาคำประมาณนี้เลยนะคะ การเขียนแบบประมาณนี้เลย เอามาใส่นะคะ ข้อ สองเขาจะไป bus station และข้อ สาม จะไปไป park นั่นเอง เริ่มจากตรงไหนนะคะ เริ่มจากตรงไหนมีคำเริ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ ให้กลับไปทบทวนในหนังสือนะคะคำศัพท์อยู่ในหนังสือเลยนะคะ หน้านี้นะคะคำศัพท์ เราใช้คำศัพท์แค่ สี่คำแค่นี้เองคำศัพท์keyword ของเรา start, go straight, turn left, turn right and stop นะคะ ใช้แค่นี้เลยนะคะ โอเค ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ค่อยๆทำนะคะ พยายามทำหน้าที่ page twenty-twoนะคะ หน้า ยี่สิบสอง ด้วยตนเอง เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปลงอัลบั้มชื่อของตัวเองนะคะ ครูจะเช็คการเข้าเรียนจากการส่งงานเหมือนเดิมเลยนะคะทำให้ทันเพื่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีคะแนนเก็บอยู่ หก คะแนนแล้วนะคะ วันนี้ถ้าใครทำอีกจะเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนด้วยกันนะคะ โอเค Goodbye, see you tomorrow. Goodbye.